นะคะโอ้โหเห็นแล้วตกใจเลยเดียวหน้าจอสัมผัสหน้าจอสัมผัสอันนี้ยังไม่ได้เปิดเครื่องนะคะ เป็นหน้าจอสัมผัสนี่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 นะคะหน้าจอสัมผัสนะคะ กล้องห้าล้านแล้วก็มีแอปพลิเคชันนะคะถ่ายรูปเราคนเดียวแต่ว่าสามารถไปแต่งถ่ายรูปคู่กับ ยาย่าได้นะถ้าสนใจสุดยอดไปเลยใช่ไหมนะคะเจ๋งมากๆโอ้พระเจ้าจอร์จ โอ้พระเจ้าทำไมมัน ทำได้เยอะขนาดนี้นี่ค่ะนะคะแล้วก็ยังมีอ่านี่นะคะแอปพลิเคชันอื่นๆด้วยนะคะอย่างเช่นใครที่เล่น WhatsApp นะคะใครเล่น ไลน์ เรื่องนี้ทำได้นะคะหรือว่าสนใจนะคะอยากจะเข้าไปนะคะแชร์รูปภาพอัปโหลดดาวน์โหลดคลิปวิดีโอผ่าน YouTube นะคะ Facebook Twitter ได้ทั้งหมดเลยราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะฟรีค่าเน็ตและค่าโทร หนึ่งพันสองร้อย บาทนั่นเองนะคะแล้วก็ยังมีนะคะแอปพลิเคชันของ True Move S สาม จี Plus ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็น เอช ที วี นะคะ S Music นะคะ S Movie นะคะ S New นะคะหรือว่าจะเป็นนะคะในส่วนของ S Travel นะคะหรือว่า S Sport ด้วยทั้งหมดเนี่ยหกแอปพลิเคชันไม่ต้องอัปโหลดดาวน์โหลดอะไรทั้งนั้นค่ะติดตั้งมาเลยนะคะรุ่นนี้นะคะหน้าจอสัมผัสแบบนี้ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทอ่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวมีของรางวัลมาแจกด้วยนะคะกับ True Move S สาม จี Plus Pro Lite เอช วัน นะคะตอนนี้เดี๋ยวขอ